สวัสดีครับ จากสำนักงานประมงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูศูนย์เรียนรู้นะครับ ด้านประมงของอำเภอท่าตะเกียบนะครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับ ศูนย์เรียนรู้นี่ครับเขาทำกบนะครับเขามีทั้งพ่อแม่พันธุ์กบ แล้วก็มีลูกพันธุ์กบนะครับจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีนะครับ เราจะพาไปชมฟาร์มพี่สมเจตกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมเจตโกสิทธิ์บริรักษ์นะครับ เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายด้านการประมง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับการพัฒนาและยกระดับประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตั้งอยู่เลขที่นะครับ สี่สี่แปด หมู่ สิบแปด ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
พี่อยากทราบกิจกรรมหลักๆของเราก่อนเบื้องต้นว่าภายในศูนย์ของเราเนี่ยครับเราทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับ ภายในศูนย์เราก็จะมีการเพาะเลี้ยงลูกกบครับ แล้วก็เลี้ยงกบเนื้อครับ จำหน่ายทั่วประเทศครับ
ก็ฟังมาเบื้องต้นแล้วเนาะก็อยากจะรู้ไปดูสถานที่จริงกันแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่จริงกันครับไปกันเลยของเราคุยกันเบื้องต้นนิดนึงพื้นที่ภายในฟาร์มของเรานะครับเราแบ่งโซนจัดกิจกรรมยังไงบ้างครับ
อ๋อ พื้นที่ภายในฟาร์มนะครับ ทั้งหมดก็จะมีเป็นทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดอะประมาณสองไร่ครับ
ครับ
ภายในฟาร์มก็จะแบ่งเป็นโซนเลี้ยงในบ่อปูน
อ่าฮะ
หนึ่งส่วน แล้วก็อ่าเป็นกระชังบกอีกหนึ่งส่วนแล้วก็กระชังน้ำอีกหนึ่งส่วนครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็จะมีบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ
อ
อีกหนึ่งส่วนืครับ
ม โอเคครับแล้วอย่างพ่อแม่พันธุ์ของเราเนี่ยมีเยอะไหมครับภายในฟาร์ม
อ๋อพ่อแม่พันธุ์ของเราเก็บไว้ทุกปีครับ ปีละประมาณอ่าห้าร้อยคู่อะครับ
อืมแล้วลูกพันธุ์ล่ะครับปีหนึ่งเนี่ยของเราได้ตลอดทั้งปีหรือว่าอ่าเรามีการจัดการยังไงบ้างครับในรอบปีนะครับ
ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ อ๋อของเราจะเพาะได้ทั้งปีเลยครับอ่า
อืม
ปีหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่นถึงหกหมื่นตัวครับครับ
อืมครับไปเดี๋ยวดูของจริงกันเนาะ
ครับ ครับ
มาดูนี่มาดูนี่ก้มเอ้ยกบโอ้ไปเดี๋ยวเราดูกันเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของก่อนละกันอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ้าวอยู่นี่นี่เองโอ้ น้องเจทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อครับ ตอนนี้กำลังมาดูแม่พันธุ์กบอะครับที่
โอ้ยอันนี้แม่พันธุ์กบเหรอครับโอ้ยตัวเขาใหญ่ดีเนาะ
ใช่ครับที่เตรียมไว้ ครับ
อันนี้เนี่ยเลี้ยงนานหรือยังครับเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย
อ๋อแม่พันธุ์เราก็จะอายุประมาณหนึ่งปีอะครับหนึ่งปีไซส์ก็ประมาณ อ่าครึ่งกิโลอะครับ
อืม
ตัวหนึ่ง ครึ่งกิโล ครับลักษ
อันนี้นี่คือ เขาเรียกพร้อมผสมพันธุ์เหรอครับหรือว่าไงครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแบบตัวที่พร้อมผสมพันธุ์แล้ว ลักษณะเขาก็
วิธีดูดูยังไงครับเนี่ย
อ่าวิธีวิธีดูของเขาก็ เนี่ยครับดูท้องเขา
อืม
ท้องเขาจะสากแล้วครับ
ไหนผมลองจับหนะครับจับได้เนาะ
ครับ
โอ้ยสากจริงๆด้วย อืมอันนี้คือแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวเขาจะใหญ่กว่าเขาเลย
อ๋อแล้วพ่อพ่อพันธุ์ล่ะครับ
พ่อพันธุ์จะอยู่อีกบ่อนะครับจะพาไปดูครับ
โอเคครับ
ตามมาเลยครับ
ตามมาเลยตามมาเลย เรามาดูพ่อพันธุ์กัน ของเราเนี่ยครับ เราสต็อกพ่อแม่พันธุ์ไว้นานไหมครับแบบเนี้ย
พ่อแม่พันธุ์นะครับประมาณสองปีครับเราก็จะเปลี่ยนออกครับ
อ๋อ
อันนี้พ่อพันธุ์ครับ
โอ้พ่อพันธุ์ก็ตัวใหญ่นะครับ
ครับ
วิธีดูพ่อพันธุ์นี่ทำยังไงครับเนี่ยวัยเจริญพันธุ์พร้อมผสมพันธุ์เนี่ยครับ
ครับลักษณะของพ่อพันธุ์เนี่ยครับจะเห็นได้ชัดเลยก็จะมีสีเหลืองเข้มเข้มกว่าเขาเลยแล้วก็ตัวจะไม่ใหญ่มากครับตัวหนึ่งจะประมาณ
ครับ อืม
สามถึงสี่ ขีด
ครับ
ครับ แล้วก็การดูว่าเขาพร้อมผสมพันธุ์ไหมเนี่ยก็คือเราจะดูที่ ท้องมันแล้วก็เอานิ้ว ถูๆครับลองถูดู
ต้องใช้สองนิ้วหรือกี่นิ้วครับ
สองนิ้วครับลองถูใช่ครับถู
อ๋อใช้สองนิ้วใช่ไหมครับอ๋อผมลองดูด้วยได้ไหมครับ
อ่าครับ
อ๋อเราถูอ๋อเขาไม่งับผมใช่ไหม
ไม่งับครับถูแล้วเขาจะมือกอดครับ
อ๋อ ใช้สองนิ้วจริงๆด้วย ดูพ่อพันธุ์หน่อยเร็ว อ๋อพ่อพันธุ์หน้าตาแบบนี้ ไม่ต้องถูข้างๆใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับอันนี้จะ
อ๋อ
ดูแค่นี้ครับว่ามันกอดไม่กอดครับ
อ๋อโอเคครับแล้วเราก็เลี้ยงในบ่ออันนี้บ่อปูนี่ขนาดเท่าไหร่นะครับ
บ่อปูนี้จะขนาดร้อยยี่สิบครับ
แล้วบ่ออย่างนี้นะครับเราเลี้ยงพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้สักกี่ตัวครับ
อ่าจะได้สักประมาณห้าสิบถึงหกสิบตัวครับ
อืมแล้วเรื่องการจัดการการให้อาหารอะไรเงี้ยแหละครับของเราให้อาหารเขายังไงครับ
ครับของเราก็จะถ่ายน้ำทุกวันครับตอนเช้าก่อนให้อาหารครับแล้วก็ถ่ายน้ำเสร็จเนี่ยเราถึงจะให้อาหารครับเพื่อป้องกันแบบ
อืม
สมมุติว่าถ้าเราให้อาหารก่อนแล้วถ่ายน้ำเนี่ยกบจะตกใจ
อ่าฮะ
อาจจะทำให้กบเนี่ย ช็อกได้ครับเราก็เลยถ่ายน้ำก่อนแล้วค่อยให้อาหารเพื่อแบบให้กบเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงครับเพราะว่าน้ำได้น้ำใหม่
อืมครับ อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็จะกินอาหารดีขึ้นครับ
ผมถามต่ออีกนิดนะครับผมอยากรู้ผมสงสัยว่าอ่ากบเนี่ยครับคู่หนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาไข่เนี่ยครับลูกที่ได้เนี่ยจะได้สักประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยครับ
Okay.
ครับคู่หนึ่งถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยไข่ก็จะอยู่ประมาณที่ ห้าพัน ฟองครับต่อหนึ่งคู่ครับ
เห็นว่ามีอยู่ในกระชังด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูในกระชังกันนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคตามมาเลย ครับเมื่อกี้เราดูบ่อพ่อแม่พันธุ์กันไปแล้วเนาะที่เป็นบ่อกลมอะครับ ทีเนี้ยครับอยากรู้เพิ่มเติมแค่ว่าเวลาที่เราอนุบาลอ่าเรามีเรามีพ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยแล้วเราได้ไข่เนี่ยเราจะไปอนุบาลบ่อไหนอะครับอ่ารบกวนพาไปดูหน่อยครับ
ได้เลยครับอ่าตามเลยครับ ใช่ครับพอได้อ่าเมื่อเราเริ่มผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเราจะได้เป็นไข่เหมือนเม็ดแมงลักใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะนำมาหว่านเนี่ยครับหว่านลงใส่น้ำสักประมาณสามสิบเซนครับ
ครับ
แล้วก็หว่านไข่กระจายให้ทั่วเลยครับเพื่อให้เขาฟักดีขึ้นนะครับ
อืมน้ำนี่เราใช้แหล่งน้ำจากไหนนะครับ
แหล่งน้ำเราจะเป็นจากสระดินนะครับสระดินที่เราขุดไว้ครับ
อืม อ๋อเรามีน้ำของเราเองเลยไม่ได้เป็นน้ำประปาไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ
มีน้ำของเราเองครับ ใช่ครับถ้าใช้น้ำประปาเนี่ยจะเพิ่มต้นทุนมาก้
โอ นี่เลยเนาะเป็นความรู้นิดนึงเลยคือเราไม่ได้ใช้น้ำประปาเพื่อเราใช้น้ำตรงนี้เรามีบ่อมีอะไรของเราเนี่ยเพื่อประหยัดต้นทุนของเราเองด้วยใช่ไหมครับ
ขึ้นไปอีกครับใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวต่อเลยต่อต่อจากการอนุบาลต่อเลยครับ
ครับอนุบาลของเราก็คือการอนุบาล ลูกออสใช่ไหมครับอ่าเริ่มตั้งแต่ อายุเจ็ดวัน ได้เจ็ดวันเนี่ย เราก็สามารถจับขายได้เลยเมื่อลูกออสมีอายุครบเจ็ดวันแล้ว
อ่าฮะ
อ่าขายได้ในราคาตัวละ สิบสตางค์ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะเลี้ยงไปอีกประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน
อ่าฮะ
ก็จะได้เป็นลูกกบกระโดด อ่าลูกกระเอ่อลูกกบกระโดดเนี่ยเราก็สามารถขายให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงต่อเนี่ย
อืม ครับ
ได้เลยในราคาตัวละบาท
อืมก็คืออันจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ลูกกบเนี่ยที่คำว่าลูกกบกระโดดเนี่ยก็คือลูกกบที่มีความแข็งแรงแล้ว
ถึงห้าบาทใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับและหลังจากนั้นมีไซส์อะไรอีกครับ
อ่าหลังจากนั้นเราก็ เลี้ยงขุนต่อไป
ครับ
ขุนอาหารนะครับต่อไป อีกประมาณสามเดือนเราก็จะได้เป็นกบเนื้อ
อืม
ส่งขายสู่ตลาดแล้วก็ร้านอาหารป่าทั่วไปครับ
อืมของเรามีเป็นแพ็กเกจจิ้งอย่างอื่นไหมครับนอกจากที่เราขายจากเนื้อไปแล้วเนี่ยครับ
ของเราก็จะมีทำกบแปรรูปอะครับจะเป็นกบกระเทียมกบแดดเดียวแพ็คสูญญากาศนะครับแพ็คถุงสูญญากาศแล้วก็ส่งขายทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อ๋อโอเคนี่นะครับนอกจากตั้งแต่อนุบาลลูกกบมีพ่อแม่พันธุ์เองแล้วก็ยังขายกบเนื้อเองด้วยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูทางฟาร์มนะครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องลดต้นทุนไปแล้วมีน้ำธรรมชาติ แล้วเขาก็ยังมีการลดต้นทุนอีกสองแบบนะครับในการเลี้ยงเมื่อกี้ผมแอบเห็นนะครับมองไปทางขวาเลยนี่คือ นี่คืออะไรครับ แนะนำหน่อยครับพี่เจตครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแหนแดงครับ แหนแดงไมโครฟิลล่าครับ
แหนแดงนี่เราใช้ใช้ยังไงครับแหนแดงเนี่ยครับ
แหนแดงไมโครฟิลล่านี่ เขา ต้นของเขาเนี่ยจะ เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงครับอ่า
อืม เรากินเลยได้ไหมครับอ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
อันนี้จะไว้ให้สำหรับเลี้ยงสัตว์ครับ
อ๋อ
เราก็จะให้ผสมกับอาหารไปได้เลยครับ
Okay.
ผสมกับอาหารเราบี้บี้ก่อนมาลึกลึกเขาอาหารไปได้เลย
ให้แบบนี้ไปเลยครับ
อ๋อแล้วตอนที่เราผสมกับอาหารเนี่ยมันเปียกมันแฉะลึกให้ได้เลย
เขาก็จะกินได้เลย ให้ได้เลยครับให้แบบนี้ได้เลย
แล้วเราใช้อัตราส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับแบบเนี้ย
อ๋อหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับสมมุติอาหารหนึ่งโลก็จะใช้แหนแดงประมาณหนึ่งกิโลครับ
อ
ครับผืม
มปีหนึ่งเนี่ยครับเราใช้แหนแดงกันสักประมาณกี่กิโลครับเฉลี่ยนะครับที่เราเลี้ยงใช้เลี้ยงกบเลยนะครับ
โอ้โห อืมไม่ต่ำกว่าห้าร้อยโลอะครับแหนแดงอะครับ
อืม ถ้าเขาขายกันเนี่ยปกติเขาขายกันโลเท่าไหร่ครับแหนแดงเนี่ย
แหนแดงก็จะอยู่ประมาณกิโลละ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ
โอ้ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับต่อกิโลนะครับ
ครับผม
นี่ อะไรเอ่ยน้ำแดงเหรอครับเอาไว้กินเหรอ
อ๋ออันนี้จะเป็น
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยที่ฟาร์มมีของเล่นเยอะจริงๆเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
โอ้เดี๋ยวเราปิดฉลากสักนิดนึงเดี๋ยวใครจะเห็นว่าเป็นฉลากอะไร
<laughs> ครับผมอันนี้เอาขวดมาทำ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับอีกรอบนึง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
สังเคราะห์แสงเหมือนเรายืนสังเคราะห์แสงอยู่ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่นะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะทำมาจากไข่ไก่ครับ
อืม
ไข่ไก่ผสมกับน้ำปลาครับ
อันนี้เราก็ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองครับที่ฟาร์มทำเอง
อันนี้ใช้ใช้ลดต้นทุนในด้านอะไรครับอย่างนี้
อันนี้จะทำให้แบบ ลดลดต้นทุนในเรื่องเพิ่มโปรตีน
อืม
ในอาหารครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีโปรตีนเหมือนกันเพราะกบเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องการโปรตีนสูงเพราะว่า
เอาไปเข้ากับอาหาร ครับ
กบเป็นสัตว์ที่โตเร็วมากครับ
อืม
ครับผม
วิธีการใช้ครับวิธีการใช้อ่าอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับเราใช้ยังไงครับ
อ๋อครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราใช้ เพื่อเพิ่มเพิ่มโปรตีนในสัตว์ครับ เพิ่มโปรตีนในสัตว์เพราะว่ากบเนี่ย
อืม
เป็นสัตว์ที่ต้องการโปรตีนสูง
อืม
เพราะเขาเนี่ยโตเร็วมาก ใช้เวลาแค่สองสามเดือนเนี่ยโตแล้วตัวใหญ่เร็วมากแล้วก็
อืม
อัตราการใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณที่ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งลิตรต่ออาหารสิบกิโลครับ
อ่าการลดต้นทุนการเลี้ยงกบมีทั้งพ่อแม่พันธุ์เนาะมีลูกพันธุ์กบอนุบาลเอาไว้ขายด้วย
ครับผม
ซึ่งเป็นการอ่าบริหารจัดการภายในฟาร์มที่ค่อนข้างดีเลย
ครับ
สุดท้ายนี้ครับ น้องเจตมีอะไรจะฝากกับกรมประมงกับผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ประมงนะครับประมงจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่เข้าที่นำโครงการเนี่ยดีๆมาให้ทางศูนย์ของเราครับ ให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดได้ ต่อไป แล้วก็ ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับทุกท่านคือเราต้อง เราคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มทำก่อนเราอย่าไปกลัวที่ว่า
Okay.
ทำแล้วมันจะมีที่ขายไหมมันจะขายได้ไหม ที่แรกเนี่ยผมก็ประสบปัญหานะครับเรื่องการตลาดแต่เมื่อเราทำเราศึกษามาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะหาทางออกได้เองครับขอบคุณครับ
อืมครับขอบคุณมากเลยครับอ่ะยิ้ม